กรอบมาก สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพามากินนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๊ะ กินปอเปี๊ยะทอดเนาะจ้ะ ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะยักษ์จ้ะพี่น้องจ๊ะ พุ้นนะ <laughs> ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะยักษ์เนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ อันบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๊ะ นี่ ใหญ่แฮงจ้ะ กินอันเดียวนี่อิ่มเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ ผักแกล้มก็สิมีกะหล่ำ มีสลัดม่วง แล้วก็สลัดเขียวเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ นี่แจ่วของเพิ่นเนาะ ซื้อมาเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเอง แจ่วก็สิเป็นแจ่วถั่วป่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ นี่ แจ่วตุ๋ยๆ เหนียวๆ เป็นแจ่วเปรี้ยวหวานจ้ะ ถั่วป่นเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ ก็บ่ทันเคยลองซิมดอกจ้ะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ แต่เห็นเพิ่นขายมันน่ากินจ้ะพี่น้องจ๊ะ ก็เลยซื้อมาเนาะ น้ำจิ้มหอมมาก หอมๆ หวานๆ เปรี้ยวหวานนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นี่ก็ได้หั่นมาแล้วเนาะจ้ะ หั่นก็อันบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๊ะ นี่ ตัวนี้บ่ทันได้หั่นเนาะ พุ้นนะ ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องจ๊ะ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใด เกือบส่ำแขนเลยจ้ะพุ้น อุ้ย ใหญ่แฮง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องจ๊ะ มาแซ่บๆ นำกันเลยเนาะ นี่ตัวเพิ่นหั่นมาให้จ้ะพี่น้องจ๊ะ นี่ คำบักใหญ่เลยเด้อนี่ คำใหญ่แฮง หลมปากบ่เนาะนี่ แซ่บๆ จ้า กรอบ กรอบแฮงจ้ะ ข้างในเป็นวุ้นเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะ วุ้นเส้นกับถั่วงอก บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด แซ่บจ้ะ เคยกินเทื่อแรกเลยเด้เนี่ย บ่เคยซื้อมากินจักเทื่อจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นเพิ่นอันใหญ่ เห็นแปลกๆ ดีก็เลยซื้อมาซิมเบิ่งเนาะจ้ะ กรอบ กินกับผักกรอบหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เข้ากันดีเนาะ ที่หั่นนี่คือชิ้นเดียวจ้ะเนี่ย กรอบมาก น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ เปรี้ยวหวานหอม บ่ฮู้ว่าหอมหยัง ออกรส ออกกลิ่นหอมๆ ห่อผักมาจ้ะ อร่อย กินหมดที่หั่นไว้นี่ก็อิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายแฮง มื้อนี้บ่ฮ้อน มื้อนี้บ่ฮ้อนอ้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นคือฝนสิตก แต่ว่าก็บ่ตก เป็นฟ้าครึ้มๆ จ้ะ เมื่อวานฮ้อนอ้าวแฮงก็ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องมาเนาะ แต่ก็บ่ตกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อู้ ฮ้อนคักแฮง กรอบ หมาน้อย หมาน้อยแล่นมา รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มันอันใหญ่เนาะ เสียงไก่ กินกับธรรมชาติบ้านๆ เนาะจ้ะ เสียงไก่ฮ้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะ เสียงไก่ เสียงนก เสียงหมา โอ้ คือขันดีแท้เนาะ ไก่ เป็นกรอบนอกนุ่มในจ้ะพี่น้องจ้ะ ใหญ่แฮง เฮ็ดได้งามเนาะจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งงามเลยอะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ พามากินปอเปี๊ยะยักษ์เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ปอเปี๊ยะทอดเนาะจ้ะ บ่แม่นปอเปี๊ยะสดเด้อจ้ะ เป็นปอเปี๊ยะทอด กรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะพี่น้องจ้า กินกับบรรยากาศบ้านๆ เฮา มีเสียงไก่ มีเสียงนก แล้วก็มีเสียงหมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ